ตอนนี้เรารอเพื่อนนะครับ พอดีวันนี้เรามาที่บ้านเพื่อน เพื่อนจะพาเราไปน้ำตกลับ เราไม่รู้เหมือนกันว่าที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราเราไปติดตามชมกัน เดี๋ยวเราต้องเดินลงไปข้างล่างเพื่อนเราพาไปครับ ไปครับไป
สะพานไม้อ่ะ
สะพานไม้ ตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่หมายลับที่เพื่อนผมบอก ไปดูกันเลย
โน่กำลังทำอะไรครับโน่
ก่อไฟครับ ให้เอิร์ธมันโดดน้ำครับ
ตอนนี้อุณหภูมิ สิบเก้าองศา
เก้าองศา
แล้วเพื่อนผมกำลังจะไปกระโดดน้ำ ตอนนี้กองไฟพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วครับ
คนเล่นน้ำก็พร้อมแล้วครับ